สดไปในรถไปเลยเออได้ไปเที่ยวกัน
เออนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็กลับเลยเราไม่ต้องลง
เออใช่
พี่ เออจ้ะ
แต่ว่าตอนนี้หิวไหม
ฮะหิวเหรอ
หิวอะไรไม่รู้
หิวอะไรจ๊ะ
ไม่รู้ ขนมก็ไม่ถือมานะเมื่อกี้
มีน้ำเปล่าไหมชงบิงโกกินไหม
มินโกก็ไม่ได้มาน้ำก็ไม่ได้มา
เอามาลายบิงโก
ไม่ได้ถือมาด้วย
เนี่ยเสร็จเราก็กลับมาแล้วเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
อ้าว
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ไม่ใช่เหรอมั้ง ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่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 ของเรา
ไปไปไป ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะมนัสขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกอดแน่นๆนะคะ เราต้องโชว์ด้วยเหรอเราไม่ได้ ไหนล่ะบุญ มามามา สวัสดีครับสวยจ้ามาสั่นมาโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะแม่ม่นจ๋าขอบคุณค่ะขอบคุณ